สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของใจถึงใจในวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองรวมถึงเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังโดยล่าสุดนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการเร่งนะครับในการวางแผนจัดการแก้ไขปัญหานะครับสารเคมีรั่วไหลนะครับ7พื้นที่เน้นย้ำนะครับกำหนดตามมาตรการที่ชัดเจนและเป็นระบบนะครับและรวมไปถึงรูปธรรมในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยความคืบหน้าการดำเนินการนะครับเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเคมีรั่วไหลตามมติครม.นะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเห็นชอบตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเสนอในการแก้ไขปัญหาสารเคมีครับและกำหนดในการมาตรการต่างๆนะครับที่ชัดเจนในการควบคุมสถานการณ์และผลกระทบต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนและสังคมโดยรวมซึ่งทางด้านของทางกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการบูรณาการร่วมกันในการวางแผนการจัดการปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมนะครับในการเตรียมข้อเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณายกระดับพื้นที่นะครับให้เป็นเขตควบคุมมลพิษเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูพื้นที่และเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป ทางด้านของท่านโฆษกครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการบูรณาการร่วมมือนะครับกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันในการวางแผนในเรื่องของการจัดการปัญหาดังกล่าวใน7พื้นที่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดระยองพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาและเพชรบูรณ์เพื่อบรรเทาผลกระทบนะครับต่อพี่น้องประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้มีการหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเยียวยาในการช่วยเหลือการป้องกันปริมาณน้ำฝนไม่ให้ชะล้างสารเคมีหรือว่ากากอุตสาหกรรมนะครับไหลปนเปื้อนออกสู่พื้นที่นะครับของชาวบ้านใกล้เคียงการบำบัดนะครับกำจัดของเสียและก็กากอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องรวมไปถึงนะครับการฟื้นฟูดินน้ำใต้ดินและสภาพแวดล้อมโดยรอบพร้อมทั้งนะครับร่วมกันในการจัดการแก้ไขปัญหาและก็หาแนวทางมาตรการต่างๆนะครับเพื่อเป็นการยกระดับข้อเสนอนะครับในพื้นที่ที่มีการลักลอบทิ้งของเสียและกากอุตสาหกรรมดังกล่าวในเขตควบคุมมลพิษเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช 2535 เสนอต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณาต่อไปนอกจากนี้นะครับทางด้านของทางกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายภาคอุตสาหกรรมยังร่วมกันในการจัดโครงการอุตสาหกรรมร่วมใจ รวมพลังร่วมแรงร่วมใจช่วยเยียวยาบรรเทาปัญหาและความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับในพื้นที่เบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมอบถุงยันชีพหน้ากากอนามัยการจัดการนะครับให้มีการบริการทางด้านสุขภาพการกำจัดบำบัดของเสียการสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมและบริหารจัดการนะครับของเสียและกากอุตสาหกรรมรวมไปถึงนะครับการสนับสนุนเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือและบุคลากรเพื่อเป็นการฟื้นฟูพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับทางด้านของท่านนายกเองครับก็แสดงถึงความห่วงใยนะครับแล้วก็พูดถึงความสำคัญและความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เร่งในการขับเคลื่อนนะครับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนและทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบูรณาการร่วมมืออย่างเต็มที่และก็เต็มกำลังความสามารถและลดผลกระทบนะครับให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานะครับสารเคมีรั่วไหลพร้อมเน้นย้ำนะครับถึงกำหนดแนวทางและมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัดชัดเจนเป็นระบบและควบคุมนะครับทุกขั้นตอนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นะครับในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกและเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนในสังคมโดยรอบด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าในส่วนของการจัดการปัญหาดังกล่าวเกี่ยวกับทางด้านของสารเคมีเองจะเป็นอย่างไรนะครับอีกด้านหนึ่งครับทางด้านของท่านโฆษกเองก็ได้มีการเผยถึงนะครับเกี่ยวกับในส่วนของค่ายรถยนต์นะครับฮุนไดจากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่ได้มีการมาลงทุนในประเทศไทยกว่า 1,000 ล้านบาทซึ่งในมูลค่า 1,000 ล้านบาทนี้นะครับไม่รวมมูลค่าที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับที่ทางโรงงานเนี่ยจะมาจัดตั้งในประเทศไทยในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่แบบครบวงจร ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าตามที่นโยบายนะครับที่ได้มีการดึงดูดแล้วก็ร่วมไปถึงการส่งเสริมการลงทุนนะครับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีได้รับผลตอบรับนะครับในเชิงบวกอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนะครับบริษัทฮุนไดนะครับจากประเทศเกาหลีใต้ผู้ผลิตนะครับยานยนต์อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีประกาศนะครับแผนในการตั้งโรงงานในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า BEV และแบตเตอรี่แบบครบวงจรนะครับพร้อมเดินหน้านะครับในการผลิตในปี 2569 ด้วยงบลงทุนนะครับกว่า 1,000 ล้านบาทโดยท่านโฆษกเปิดเผยข้อมูลนะครับจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ซึ่งได้มีการอนุมัตินะครับในการส่งเสริมการลงทุนโครงการบริษัทของฮุนไดผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกและค่ายยานยนต์รายใหญ่นะครับจากประเทศเกาหลีใต้สำหรับในส่วนของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับหรือว่า BEV และผลิตแบตเตอรี่ตั้งแต่ขั้นตอนการประกอบโมดูลเพื่อป้อนให้กับสายผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยรวมนะครับมูลค่าลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาทโดยเฉพาะนะครับมีบริษัทธนบุรีประกอบยานยนต์จำกัดและบริษัท Energy Storage Manufacturing จำกัดนะครับเป็นพันธมิตรสำหรับในส่วนของการลงทุนทั้งนี้นะครับบริษัทฮุนไดนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาแผนการจัดหานะครับชิ้นส่วนนะครับจากผู้ผลิตในไทยเพื่อเป็นการเชื่อมโยง supply chain ในประเทศและตั้งเป้านะครับเริ่มผลิตนะครับตั้งแต่ต้นปี 2569 ซึ่งทาง BOI นะครับพร้อมทำงานร่วมกันกับบริษัทอย่างใกล้ชิด เพื่อผลประโยชน์นะครับของทั้งสองฝ่ายทั้งนี้นะครับรัฐบาลเองก็มุ่งมั่นนะครับในเรื่องของการยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคตตามวิสัยทัศน์นะครับ Ignite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งการลงทุนในครั้งนี้นะครับบริษัทฮุนไดเองครับผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี EV ที่ได้รับการยอมรับในตลาดสากลแสดงให้เห็นนะครับถึงศักยภาพและความพร้อมครับของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยและความเชื่อมั่นนะครับในแผนส่งเสริมอุตสาหกรรม EV แบบครบวงจรตลอดห่วงโซ่อุปทานของรัฐบาล ทางด้านของท่านนายกครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าตรงนี้เองก็ได้มีการเห็นแนวโน้มในเรื่องของการเติบโตอุตสาหกรรม EV ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นไปตามกระแสนะครับเพื่อเป็นการต่อสู้กับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมของโลกท่านนายกเองครับจึงมีมาตรการในการส่งเสริมการลงทุนที่ตอบสนองต่อการสู้นะครับกับความท้าทายดังกล่าวและเพื่อที่จะเป็นการดึงดูดให้นักลงทุนชาวต่างชาติรายใหม่ๆนะครับและสนับสนุนนะครับในเรื่องของรายผลิตเดิมให้มีการขยายตัวในเรื่องของการลงทุนมากยิ่งขึ้นรวมถึงนะครับการสร้างโอกาสนะครับให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตชิ้นส่วนของไทยนะครับที่ได้มีการเชื่อมโยงและก็รวมถึงเข้าสู่ supply chain นะครับระดับโลกและปรับตัวนะครับในเรื่องของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตอีกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับมุมมองของทางด้านของรัฐบาลครับที่พยายามดันเรื่องของ Green Economy ครับคุณผู้ฟังเรื่องของ Green Economy ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนั่นก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้าหากใครที่อยู่ในส่วนของภาคส่วนของทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Green Economy นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้มีการแต้มต่อทางการตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรามาพูดถึงในส่วนของร้านสะดวกซื้อครับคุณผู้ฟังที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยนี่มีร้านสะดวกซื้อเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากข้อมูลการตลาดนะครับเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อของไทยครับคุณผู้ฟังที่มีกำลังในการเติบโตนะครับแตะ 6.38 แสนล้านนะครับโดยเฉพาะ 7-Eleven นะครับครองอันดับ1นะครับสัดส่วนถึง 70% แม้ว่าเป็นธุรกิจนะครับที่ต้องเผชิญกับภาวะแรงกดดันทางด้านเศรษฐกิจและก็จากการปรับขึ้นราคานะครับสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยกลไกที่ทำได้ยากนะครับเนื่องจากเองเนี่ยต้นทุนนะครับการผลิตเนี่ยมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆและยิ่งมีสินค้านะครับคาดว่าจะขอปรับราคาขึ้นอีกตามต้นทุนนะครับของแรงงานค่าขนส่งนะครับและรวมไปถึงค่าไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นขณะที่การแข่งขันนะครับที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของตลาดนะครับที่ถูกครองนะครับโดยมีไม่กี่เจ้าทำให้แทบจะไม่มีรายใหม่นะครับที่จะมีการเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังเมื่อมีการเจาะถึงทิศทางธุรกิจนะครับ มูลค่าของการตลาดร้านสะดวกซื้อของไทยนะครับยังพบคงมีอัตราในการเติบโตเนี่ยมีความน่าสนใจ ภายใน 1 ปีข้างหน้านะครับมูลค่าของตลาดนะครับกำลังจะแตะ 6.38 แสนล้านบาท ข้อมูลจากทางไทยรัฐมันนี่ครับคุณผู้ฟังก็มีการพูดถึงว่าเจาะข้อมูลนะครับจากในส่วนของผลงานวิจัยนะครับจากธนาคาร Land and House โดยได้มีการเผยครับว่าปัจจุบันนะครับธุรกิจร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยนะครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับคุณผู้ฟัง ส่วนที่1นะครับร้านสะดวกซื้อนะครับในสถานที่บริการน้ำมันนะครับ 16% ร้านสะดวกซื้อนะครับนอกสถานที่บริการน้ำมันอีก 84% ขณะที่ช่วงปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังหรือว่า 2566 มูลค่าตลาดนะครับของร้านสะดวกซื้อของไทยนะครับเติบโตอยู่ที่ 5.73 แสนล้านบาท ขยายตัวนะครับ 8.1% มากกว่าค่าเฉลี่ยการเติบโตนะครับในช่วงของปี 61 ถึง 66 ที่พบว่าขยายตัวนะครับอยู่ราวๆ 4.1% ต่อปี มูลค่าทางการตลาดนะครับในปัจจุบันเองนะครับจากข้อมูลโดยล่าสุดนะครับโดยปี 2566 มูลค่าของร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่ที่ 573,086 ล้านบาทครับคุณผู้ฟัง สำหรับปัจจัยหนุนนะครับหลักที่ส่งผลให้ตลาดในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับมาทั้งในส่วนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ มาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับจากทางภาครัฐ รวมทั้งนะครับในเรื่องของความถี่นะครับของผู้บริโภคที่หันมาซื้อสินค้านะครับผ่านร้านมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มพนักงานออฟฟิศรวมไปถึงนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ไทยเนี่ยได้มีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบด้วยนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับที่มีการแข่งขันที่ค่อนข้างเดือดครับคุณผู้ฟัง อันดับที่1นะครับนั่นก็คือ 7-Eleven นั่นเองอย่างที่เรารู้กันดีครับคุณผู้ฟัง ทั้งนี้นะครับเราจะมาเจาะนะครับในเรื่องของการแข่งขันทางการตลาด แล้วก็บนความท้าทาย รูปแบบในเรื่องของการซื้อนะครับของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนไป สั่งซื้อนะครับทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น และขณะเดียวกันนะครับในส่วนของครัวเรือนเองเนี่ยก็มีความเล็กลง ใช้จ่ายนะครับค่อนข้างน้อยลง พบว่านะครับธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับของคนไทยยังคงทวีการแข่งขันครับที่รุนแรงมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กซึ่ง 7-Eleven เองเนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นนะครับหลักในการครองตลาด ด้วยกลยุทธ์นะครับการขยายสาขาและพัฒนาสินค้า ทั้งอาหารนะครับพร้อมทานและเครื่องดื่มอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างอื่นๆนะครับก็มีการปรับกลยุทธ์นะครับและรวมไปถึงการหันมาช่วงชิงโอกาส จากการส่งร้านสะดวกซื้อนะครับขนาดพื้นที่ใหญ่นะครับที่สามารถจัดวางสินค้าได้มีความหลากหลาย มีที่จอดรถนะครับแล้วก็ขยายสาขาเข้าไปในชุมชนและหมู่บ้านนะครับใกล้เคียง ซึ่งทางนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของส่วนแบ่งทางการตลาดเองครับเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้ครับคุณผู้ฟัง อันดับที่1นะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านั่นก็คือ 7-Eleven 70.8% นะครับรองลงมานะครับก็คือ Lotus นะครับ 10.6% อันที่3นะครับนั่นก็คือ Big C Mini นะครับ 4.5% อันดับที่4นะครับ CJ More นะครับ 6.2% และอื่นๆรวมกันอีกนะครับ 9.9% ครับคุณผู้ฟังงานวิจัยนะครับของทาง Land and House ก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าในระยะเวลา 1 ปีข้างหน้านะครับธุรกิจร้านสะดวกซื้อในไทยยังคงมีแนวโน้มในการขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยมีการประมาณการนะครับว่าในปี 2567 นี้นะครับมูลค่าทางการตลาดนะครับของร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะมีการขยายตัวราวๆนะครับ 5.7% มาอยู่ในที่ 6.05 แสนล้านบาทและเติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องในปี 2568 โดยคาดว่านะครับจะขยายตัว 5.3% มาอยู่ที่นะครับ 6.38 แสนล้านบาทครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังการฟื้นตัวของตลาดร้านสะดวกซื้อนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะมีความแตกต่างความชัดเจนที่แตกต่างกันออกไปโดยรัฐจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญเติบโตได้โดดเด่นขณะที่จังหวัดอื่นๆนะครับยังคงอยู่ในระดับทรงตัวสาเหตุหลักนะครับยังมาจากในกลุ่มผู้บริโภคที่มีฐานะระดับปานกลางนะครับมีกำลังซื้อค่อนข้างน้อยอาจจะมีหนี้ครัวเรือนและยังคงนะครับพึ่งพามาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐซึ่งอีกทั้งนะครับยังมีร้านค้าปลีกนะครับท้องถิ่นเป็นคู่แข่งสำคัญอีกด้วยนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าตัวเลขดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็อย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราทุกคนนะครับเคยเข้า 7-Eleven แน่นอนซึ่งเป็นหนึ่งร้านสะดวกซื้อนะครับที่อยู่ใกล้บ้านและของเนี่ยก็มีความครบครันและรวมไปถึงนะครับการบริการต่างๆที่มีความดีเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีและชุมแพทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย